ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ID Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ Anime Clash กันนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ map ถูกตรวจสอบหรือว่าโดนปิดก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะเข้าหน้าเกมให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึง มีอะไรต่างๆ มากมายเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็งงเหมือนกันว่า ถูกตัว map เนี่ยเป็นยังไงเนาะแล้วก็พี่ได้อ่านประกาศนิดๆหน่อยๆแล้วก็ยังไม่เข้าใจยังงงๆอยู่เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเป็นหน้าเกมให้ดูว่าอยู่ดีมันก็เป็นแบบนี้นะครับนี่เลยนี่จะเป็นหน้า Anime Clash ของทุกคนที่ทุกคนรอคอยนะครับ จากที่อ่านประกาศมาคร่าวๆเหมือนจะถูกตรวจสอบว่าเกมติดลิขสิทธิ์ไหมนั่นเองเนาะ นี่นะครับนี่จะเป็นที่พี่ลองเอามาแปลแต่พอแปลไปแปลมามันรู้สึกแปลกๆแต่บางอันก็ตรงนะอันนี้จะเป็นสำหรับ คอนเทนต์ ประกาศทั้งหมดนะครับตรงนี้จะเป็นของคนที่เขาประกาศไปทั้งหมดให้ทุกคนรู้เนาะตรงนี้นะครับนี่พี่ลองมาแปลแล้วนะ ตอนแรกอะจะมาแปลเองแต่กลัวแปลผิดนะครับบางคำก็งงๆกันเนาะ นี่อันนี้จะเป็นประกาศที่เขาบอกไว้นะครับ ขอแปลอันที่แปลได้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะบางคำมันก็ ไม่ตรงตามที่เขาบอกนะครับแปลภาษาเนาะจะอะไรก็แปลภาษานะครับนี่ เดี๋ยวเราดูกันนะครับตั้งแต่ตี 4นะครับเขาบอกว่า แบบประมาณว่า มันโดนตรวจสอบอยู่สำหรับ map เนาะแล้วก็ เห็นเขาบอกว่าไม่ใช่ของเกมแฟมหรือว่าไม่ใช่ Anime Company หรือไม่ใช่บริษัทอนิเมะนั่นเองก็งงเหมือนกันว่าอะไรนะครับตรงนี้ก็น่าจะโดนตรวจสอบสำหรับของ Roblox โดยตรงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงถูกรีวิวแย่นะครับแล้วก็ มีอนิเมะที่ผิด DMCA หรือเปล่านะครับแต่ไม่ใช่เกมแฟมหรือว่าอนิเมะที่มาฟ้องนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ map ก็เลยถูกตรวจสอบอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็เขาได้ประกาศอีกทีนึงนะครับว่าไอ้ Clash Crasher นะครับก็คือคนที่รอแบบนี้อยู่แหละแบบมันชื่อ Anime Clash นะฮะเขาบอกเขาทำงาน 24 ชั่วโมงเลยนะนี่นะครับถือว่า โคตรสุดยอดนะครับทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับว่าเพื่อให้แน่ใจว่าไอ้พวกบั๊กเนี่ยมันถูกแก้แล้วแต่ก็ ที่พี่เล่นมาก่อนที่เขาจะปิดก็ยังมีอยู่นะครับก็ไม่อยากพูดอะไรแบบนี้เพราะว่า มันจะทำให้เกมเสียแต่ก็มันคือเรื่องจริงนะครับแล้วก็เขาจะทำการคิดใหม่นะครับในการที่ทำ แมปให้ออกมาดีกว่านี้ก็จะเป็นพวก การปล่อยเกมนะครับแก้บั๊กแก้นู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าตอนนี้สำหรับคนที่ AFK แล้วมันขึ้นมาได้ตัวพอเข้าเกมแล้วไม่ได้ ไม่รู้ว่าพี่เป็นคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าพี่เป็นทั้งหมด2 ID นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้ report ไปด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่าพี่ไม่ได้เองแต่จริงๆพี่ได้นะครับพี่จำได้เลยว่าพี่ได้เพราะว่ามันขึ้น 1/1 2 จอนะครับพี่รับไป6จอเนาะแล้วก็ช่างมันนะครับอันนี้บ่นให้ฟังเฉยๆเนาะโอเคนะครับสำหรับตรงนี้นี่เลย เขาจะบอกว่าเอ๊ะจะทำนู่นนี่นั่นแล้วก็เขาสัญญาด้วยนะครับสัญญาว่าจะทำให้สิ่งที่เราเห็นนะครับมันดีขึ้นนั่นเอง ก็ รอดูนะครับก็ รอดูแล้วกันนะครับเขาบอกว่าประมาณว่าแบบ ไม่อยากจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกก็คือพวกบั๊กพวกอะไรพวกนี้เนาะ นี่นะครับเขาสัญญาไว้เลยนะว่าเอ้ยจะทำตามความคิดเห็นของชุมชนนะครับแล้วก็ ให้ tester เป็นคนทดสอบว่าจริงมันไม่มีคำนั้นหรอกแต่จริงๆก็ มัน เหมือนเขาไม่มี tester หรือเปล่านะครับเขาจะเอา content creator มาเป็น tester อย่างเดียวก็งงว่าทำไมถึงไม่ปล่อยให้เราทดสอบก่อนนะครับอันนี้ก็งงเหมือนกันเนาะ นี่ content creator เยอะมากนะครับใน แบบนี้โคตรเยอะนะครับแต่ว่า tester เหมือนจะไม่มีนะครับมี Early Access ด้วยแต่ว่าไม่รู้เขาทำอะไรนะครับ bug ที่พี่เห็นจากเรา content creator นะครับนี่บอกเลยว่าโคตรเยอะตั้งแต่เปิดนะครับ อันนี้มีบางส่วนที่ลบไปแล้วเพราะว่าถูกแก้แล้วเนาะนี่เห็นไหม พี่นับราวๆแล้วประมาณ 30-40 อันเลยนี่นะครับอันนี้เรา เปิดให้ดูไปเลยนะครับเพราะมันคือความจริงนะครับถ้าเขารับไม่ได้ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Content Creator Announcement นะครับพวกเราไม่น่าได้อ่านกันนะก็พี่จะมาพูดให้ฟังด้วยเพราะว่า มันคือข้อมูลของแบบนี้นะครับพี่ก็อยากจะ ให้พวกเรามารู้กันนะครับอันนี้พี่จะขอใช้แปลภาษาเพราะว่าแม่งยาวมากนะครับขี้เกียจอ่านแล้วนะฮะก่อนนะสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อกี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็แค่ประกาศว่าเอ้ยขอโทษนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะพยายามแก้ไขนู่นนี่นั่นเหมือนเดิมนะครับตามภาษา คนอ้างนะครับเอ้ยคนที่เขากำลังพยายามทำแบบให้มันดีขึ้นอ่ะนี่พี่มาแปลละตรงนี้นะครับ เอไปเนี่ยขอฟังทั้งรุ่นเลยนะครับ ก็ตรงนี้เขาบอกว่าจาเมียนะครับนี่ does handle the game นะครับอ่ะก็คือไม่รู้ตรงนี้คือยังไงนะครับเขาบอกไม่จัดการเกมก็น่าจะรีบปล่อยเกินไปอาจจะมีปัญหาภายในหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วเขาบอกว่านี่ I do game progress นี่นะครับประมาณนี้ก็คือ ไอเหมือนจะมีปัญหาเรื่องของจาเมียที่เขาไม่ยอมดูแลเกมหรือเปล่านะครับจัดการเกมให้มันดีกว่านี้ หรือว่าไม่รับผิดชอบนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีแปลภาษานี่พี่ถึงบอกว่าถ้าเอามาแปลภาษาเนี่ยบางทีมันก็ จะฟังแปลกๆนะครับก็เลยต้องมาดูตรงนี้ดีๆนะตรงนี้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะยังไงต่อสำหรับแบบนี้นะครับแล้วก็เขาบอกไว้ว่าพวกจาเมียเขาทำใกล้ชิด ทำงานใกล้ชิดก็คือเหมือนเอามาคุยมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็สำหรับยูทูบเบอร์เนาะอันนี้พี่ก็งงเหมือนกันว่าเขาพูดถึงอะไรนะครับ ส่วนในยูทูบเบอร์พี่ก็ไม่ค่อย ใน content creator อ่ะเลยอย่างนี้แล้วกัน ในพวกยก content creator พี่ก็คุยคุยเล่นๆเฉยๆนะครับ แล้วก็report bug บางส่วนไปเท่านั้น ก็เขาบอกไว้นะครับว่าเขาแบบ รู้สึกเสียใจรู้สึกผิดมากเลยนะ สำหรับ การที่ทำให้เกมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเขาขอให้เราแบบ trust นะครับนี่เห็นไหม you guys to trust in us this last time นะครับ ฉันขอให้พวกนายเนี่ยเชื่อฉันใน เวลาในครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายเออนี่นะครับ trust in us trust โอ้ trust in us this last time โอ้โหแม่งอ่านต่อเนื่องแล้วแปลกๆเนาะ นี่นะครับ แล้วเขาก็กำลังแบบเอ้ยกำลังทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้มันโอเคนะครับ แก้บั๊ก ทำให้มัน perfect ไอ้ perfectly นะฮะperfect perfectly ลิ้นพันอ่ะนี่นะครับ แล้วก็ เขาจะไม่ทำให้เหมือนชุมชนแบบแย่ลงอีกครั้ง อ่ะ อันนี้ก็ ไม่รู้ยังไง ก็คือน่าจะประมาณว่าพวกคนเล่น พวกคนความคิดเห็นของแต่ละคนเนาะ อ่ะ นี่นะครับเขาสัญญานะครับว่าเขาจะแบบแสดงให้พวกเราเห็น นี่นะครับว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถ ทำให้มันดีกว่านี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็รอดูวันปล่อยตัวอีกทีหนึ่งนะครับ release date ก็คือตอนนี้น่าจะปิด map ไปเลยนะครับ เพราะว่าคนแม่งรีวิวแย่จริงนะครับ แบบโคตรแย่เลยนะครับ มีมเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ใครอยากรู้ด้านขวามือแปลตรงตัวยังไงก็ลองดูได้นะครับ แล้วก็ดีนะครับ Let's break more record with this game re-releasing นะครับ ก็คือเปิดใหม่อีกครั้งนี่นะครับ ก็คือทำให้เกมนี้เนี่ย เปิดตัวแบบทำลายสถิติที่เคยทำไว้ในการเปิดตัวครั้งนี้อีกครั้งนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะทำเสียงอย่างนั้นนะครับ Stay strong with us นะครับ ก็คือแบบ ให้อยู่กับพวกเราด้วยจิตใจที่มั่นคงนะครับ <laughs> มันแปลกๆเนาะโอเคนะครับ ก็รอดูนะครับ เขาก็จะบอกว่าเขาจะให้แบบ มอบสิ่งที่พวกเราต้องการให้นั่นเองนะครับ โอเค ก็เราดูกันต่อไปนะครับสำหรับ map anime clash นะ ตอนนี้เป็น Clash ของจริงนะครับ อ่ะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทุกคนรอกันอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าการให้โอกาส map หนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน รอดูว่าเขาจะยังไงนะครับ อ่ะตรงนี้เนาะ เพราะว่าหลายหลาย content creator เขาเริ่มจะ blame เกมไปแล้วนะครับผ่านไปแล้วเนาะ blame เกมตรงที่ทำให้แบบ รีวิวแย่ๆให้นะครับ ให้คนไปเล่นเกมอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ หลายๆคนก็ถอดใจกันนะครับ โอเค วันนี้เราบ่นกันแค่นี้ ถ้าแปลตรงไหนผิดไปขออภัยด้วยนะครับ ใช้แปลภาษาก็พี่อยาก เอาจริงพี่อยากมานั่งแปลเอง เพราะว่า ฝึก skill ไว้แล้วก็บางคำพี่ก็พอแปลได้นะครับอ๋อแต่ก็มันไม่ได้แบบยากขนาดนั้นสำหรับศัพท์ในนี้นะครับ เขาก็เอาที่เราเข้าใจกันง่ายๆเนาะแล้วก็สำหรับเรื่องเกมแฟมนะครับครับพวก บริษัทอนิเมะไม่ได้มาฟ้องเกมนี้ แต่จะโดนตรวจสอบบางอันบางอย่างเท่านั้นที่ไม่ใช่ เกมแฟมนั่นเองนะครับ แล้วก็จาเมียเหมือนจะโดนลดยศด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่าแต่เหมือนจะคนเดียวกันใช่ไหม อ่ะตอนนี้กลายเป็นแค่Contributor แล้วนะครับเห็นไหมตอนนี้เขาจะเป็นยศแบบนี้เลยนะครับเป็น President นะครับ แต่ตอนนี้ก็ลดลงมาก็ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในอาจจะหนีไปแบบอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็Universal Tower Defense มีการประกาศเยอะมากนะครับ แต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังขอให้อะไรมันชัดกว่านี้ก่อนนะครับ ไม่อยากให้มันมั่วนะครับ ถ้าไปตรงไหนผิดไปพูดตรงไหนผิดไปใช้คำศัพท์ไหนผิดไปขออภัยด้วยพิมพ์แนะนำได้นะครับพี่อาจจะเข้าไปกวนตีนคอมเมนต์เล่นๆก็ขออภัยด้วยนะเป็นคนชอบกวนไม่มีอะไรหรอกจริงๆนะครับโอเคส่วนนี้นะครับพอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ